ช่วงยามเย็นแบบนี้นะคะ ชาวบ้านจำนวนมากที่บริเวณหาดปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง พาลูกหลานมาหาหอยตะเภากันค่ะ จะเห็นว่าหลายๆคนพกเอาถุงกระป๋องกระบุงท่อ พี วี ซี ติดไม้ติดมือกันมา ลักษณะของทรายที่ชาวบ้านเขาสังเกตมันจะต้องมีสองรูค่ะ พอตรวจดูแล้วก็เอาท่อ พี วี ซี ตัดปลายแหลมเฉียงเสียบลงไปในระดับ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นหอยตะเภาจะเริ่มปรากฏตัวนะคะ ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนับพันคน สามารถที่จะเก็บหอยตะเภาขึ้นมาได้ตลอดแนวชายหาดปากเมงระยะทางยาวนับ สิบ กิโลเมตรค่ะ ได้มาแล้วส่วนใหญ่ก็เอากลับไปทำกับข้าวกินกันที่บ้านนะคะ ทำได้ทั้งเมนูหอยผัดชา หอยผัดน้ำพริกเผา หอยผัดเผ็ด บางคนก็เอาไปขายหารายได้เสริมเนื่องจากมีราคาถึงกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทค่ะ ชาวบ้านที่หาดปากเมงบอกว่าในช่วงนี้จะพากันออกไปหาหอยจำนวนมากนะคะ เนื่องจากหอยตะเภาจะพบได้มากในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม ช่วงขึ้น สิบสาม ค่ำไปจนถึง แรม สาม ค่ำ เนื่องจากเป็นวันพระด้วยนะคะ ก็ทำให้มีคนไปหาหอยตะเภากันมาจำนวนมากค่ะ